ทักทายพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องครีเอเตอร์ แล้วก็พี่น้องที่มักเกษตรนะครับ ปีนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็อยู่ในส่วนของกลางไฮ่กลางนานะครับ อยู่ในท่งอยู่ในท่าคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดติดตามนะครับ มื้อนี้นะครับ มาพาพี่น้องนะครับ มาอัปเดตในส่วนของต้นยางนานะครับ ที่ได้ลงดินไปแล้วนะครับ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ปลูกไปแล้วประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ ตายจักต้นบ่ครับ หลังจากที่ย่างมาแล้วก็นะครับ ก็ถือว่านะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ ก็เลยนะครับ มาเบิ่งว่านะครับ เป็นจั่งใดนะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ ยามมื้อเช้าเนาะนะครับ น้ำก็โห้งหลายครับ น้ำนะครับ ก็ถือว่าต้นนะครับ ยังมีการเจริญเติบโตที่ดีอยู่นะครับ หลังจากที่ลงดินไปแล้วนะครับ ก็สิมีบางต้นนะครับ ที่น้ำมันโห้งนะครับ เดี๋ยวน้ำมันโห้งเขาก็ขุดร่องไว้ก่อนนะครับ เพื่อบ่ให้น้ำมันโห้งหลายนะครับ มันจะแค้นน้ำตายเด้อครับเนาะ นะครับ นะ ประมาณนี้ครับ มันสิแค้นน้ำตายก่อนนะครับ มีบางต้นที่น้ำขังนะครับ ให้เพิ่นน้ำขังหลายนะครับ เพราะว่าต้นยางนานี่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ทนนะครับ ทนแล้งนะครับ ทนแล้งแล้วก็ทนน้ำขังนะครับ บ่ตายง่ายเด้อครับเด้อ นะครับ ต้นยางนานี่นะครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้ตายง่ายเด้อครับเด้อ นะครับ ก็เลยไม่เชื่อใครนะครับ <laughs> ก็เลยมาปลูกลองดูว่ามันจะทนเหมือนเขาว่าไหมนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของเขานี่ค่อนข้างที่เยอะอยู่นะครับ บ่ว่าจะเป็น มีในส่วนของเชื้ออย่างไร เชื้อของเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดนะครับเนาะ มีของเชื้อเห็ดเพิ่นว่า มีเชื้อเห็ดเพิ่นว่า เอ้า มีเชื้อเห็ดกับเชื้อเห็ดนะครับ ก็ต้องลองดูก่อนว่ามันแม่นคือคำเพิ่นบอกบ่นะครับ ตรงน้ำขังอะ บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องครับ บรรยากาศสบายๆ นะครับ บรรยากาศสบายๆ นะครับ เนี่ยมาดูว่าเป็นจั่งใดเนาะ ต้นยางนาเฮานะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะครับ น้ำขังหลายก็บ่ดี ครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ในท้องไร่ท้องนาเฮานะครับ พี่น้องครับ ข้าวงามมากเลยข้าวนะครับ โอ้ บรรยากาศนะครับ ลมพัดบ่อยๆ นะครับ ลมพัดปลิวไผ่ ปลิวไสว ปลายไผ่ลู่ลมนะครับ ถ้านะครับให้บ่าวสายดงนะครับ แนะนำให้พี่น้องปลูกนะครับ ก็คือหาต้นนะครับที่สูงประมาณนี้นะครับ มันสิแข็งแรงนะครับ จากที่สังเกตเบิ่งนะ ระหว่างที่ต้นเล็กๆกับต้นใหญ่เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเบิ่งแล้วเขาสิสดชื่นนะครับ <laughs> สดชื่นแล้วก็มีความหวังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไม่เห็นเป็นต้นใหญ่เด้นะครับ เห็นเป็นต้นใหญ่ก็มีความหวังขึ้นมาหน่อยนะครับ ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ ปีนี้นะครับ โครงการก็คือนะครับ โครงการพลิกฟื้นแผ่นดินบ้านเกิดเนี่ยนะครับ จะปลูกต้นยางนาเนี่ยนะครับ ให้ครบ 50 ต้นนะครับ ให้ครบ 50 ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้ว เดือนกันยานะครับ วันนี้วันที่ 11 กันยานะครับ วันที่ 11 กันยานะครับ ก็โครงการของบ่าวสายดงก็คือนะครับ ทำมาแล้วนะ ปีนี้เป็นปีที่ 5 ที่ 6 แล้วนะครับ เป็นปีที่ 5 ที่ 6 แล้วที่กลับนะครับ คืนถิ่นอีสานบ้านเฮานะครับ นั่นก็คือจะมาปลูกต้นไม้นะครับ หลายๆชนิด ต้นไม้ที่เจ้าของอยากกินนะครับ บ่ว่าจะเป็นหมากม่วง ต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ โชคอนันต์ เขียวเสวยนะครับ อะไรล่ะ เขียวยักษ์ เขียวใหญ่ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เอามาปลูกนะครับ ต้นเงาะนะครับ ต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ อันนี้คือเป็นโครงการระยะยาวที่บ่าวสายดงมาปลูกเองนะครับ แต่ก็จะมีเป้าหมายในส่วนของนะครับ การปลูกก็คืออย่างน้อยนะครับ 50 ต้นทุกปีนะครับ ทุกปีนี้ต้องปลูกถิ่มไว้ ปลูกถิ่มไว้ ถิ่มไว้ ถิ่มไว้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็มาดูแลใส่ปุ๋ยนะครับ พรวนดินกันนะครับ เพื่อไม่ให้มันสูญเปล่านะครับ เพราะว่าทำไมถึงอยากปลูกต้นมะม่วงวะตินะครับ ที่แรกก็ว่าสิเอาปลูกไว้สำหรับนะครับ เลี้ยงไข่มดแดงครับพี่น้องครับ นะครับ เลี้ยงไข่มดแดงเอาไว้กินนะครับ แล้วก็กินมะม่วงด้วยนะครับพี่น้อง ปัญหาตอนนี้ก็คือที่เจอกับน้ำนะครับ น้ำนะครับ ไม่เพียงพอนะครับ ปลูกหลายกับน้ำบ่เพียงพอครับพี่น้องครับ